สวัสดีครับผมไปต่อChannel ครับมื้อนี้กะสิมาเบิ่งนี่ครับยายเพิ่น
วิธีเฮ็ดเนื้อแดดเดียวเอ่อหมูแดดเดียว
สิหมักหมูครับ อ่าหมูครับยายเพิ่นสิเฮ็ดหมูแดดเดียว
อืม
เนื้อหมูนี่ต้องใช้ส่วนใดอะแม่
เออเนื้อสันค่ะ ติดมัน เนื้อสันติดมัน เพราะว่าจะได้ไม่เหนียว ออกมาแล้วจะได้นุ่ม นุ่มแซ่บ ผู้ผู้เฒ่าแขวบ่ดีก็ยำได้ เด็กน้อยแขวแขวบ่ทันได้เกิดหลายก็ยำได้ เพราะว่ามันนุ่มมันบ่เหนียว อืม
โอ้เนื้อก็งาม
ถ้า ถ้าแดดจัดนะสามชั่วโมงพอ ถ้าบ่มีแดดนะถ้าอึมครึมนะหมดมือ ตากลม อืม เครื่องเครื่องปรุงเฮาก็มีน้ำตาล น้ำตาลสองช้อน แล้วก็ซีอิ๊วขาวสองช้อน แล้วก็ไอ้เครื่องปรุงรสสองช้อน บัดนี้ก็กระเทียมพริกไทย รากผักชี ใส่ลงไป มักมักมักให้เข้ากันไปเข้าตู้เย็นไว้ชั่วโมงหนึ่ง ออกมาตากส่ำนี้ก็แซ่บนึ่งข้าวเหนียวฮ้อนๆ <laughs> ไป
ครับขอบคุณหลายๆครับนี่แหละครับอ่ายายเพิ่นก็เอามาหั่นก่อนนะครับก่อนที่เพิ่นสิไปคลุกกับเครื่องปรุง เครื่องปรุงก็ที่ยายเพิ่นบอกนั่นล่ะครับว่ามีอิหยังแหน่ครับก็ลองเฮ็ดลองกินตามนะครับเดี๋ยว
อืม
เดี๋ยวก็สิอ่าไปเบิ่งตอนตอนพู้นล่ะตอนหมักเสร็จแล้วใส่ตู้เย็นแล้วตอนใน
ตอนทอดอืม ออกมาทอด
อ่าตอนออกมาทอดตอนตากจั่งว่ากันเนาะครับก็สิมีตอนชิมนำเดะล่ะอ่า
อืม บ่คันทอดตอนทอดนะถ้าอยากให้มันนุ่มนะใส่ใส่น้ำมันหลายๆแล้วก็เอาหมูลงไปเลยเอาหมูลงไปใส่เวลาโดนจักหน่อยคันอยากให้นุ่มคันอยากให้กรอบก็น้ำมันร้อนๆให้น้ำมันร้อนๆจั่งเอาหมูลงไปจวดอะกรอบดีแบบนั้น มีสองแบบเด้เวลาทอดนะ
นี่ครับเทคนิคครับเทคนิคยายเพิ่นบอกมาครับก็สิประมาณนี้ล่ะครับลองเฮ็ดกินกันเบิ่งเด้อครับเด้อ
อันสูตรนี้บ่ได้เฮ็ดขายเด้อค่ะเด้อเฮ็ดให้ลูกให้หลานกิน
<laughs>
<laughs> มื้อนี้สองกิโลมื้อนี้ตากสองกิโล
เอาครับครับผมมีความสุขกันหลายๆครับตอนเช้าบ่เว้าหลายไปหน้าครับมื้อนี้ก็สิเฮ็ดนี่ล่ะที่ยายเพิ่นเฮ็ดนี่ครับผมก็สิขออนุญาตจบส่ำนี้ก่อนเนาะเดี๋ยวจั่งถ้าเบิ่งตอนตากกับตอนทอดเด้อครับสวัสดีครับ
อืม
ครับผมนี่วิธีการตากครับก็สิมีก็เอิ้นคอนโดครับ
อืม
คอนโดก็
กันแมงวัน
ย้ายกันแมงวันครับ
สะอาดบ่ต้องย้านว่าลูกท้องร่วง
อืม
อ่ะ สมัยนี้มันสกปรก เราต้องเฮ็ดให้สะอาดถ้าบริโภคเอง หรือเพื่อนบ้านกิน อืม นี่ก็สิมีฝาปิด อ่า เปิดอ่าพักมา อืมปิดปิดประตูให้เพื่อนก่อน อืม แมงวันก็งงล่ะ เข้าทางได้ หมู หมูแดดยายจันก็บ่มีทางเข้า แมงวันงง